Hello guys, today I will review this one. This is a very cool toy. I like this. Oh, look at this cute style. โอ้ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่นี่ช่องใครคะคะ 5 4 3 2สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะจะรีวิวนี่ค่ะ นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นเหมือนที่ทำผมนะคะ ยี่ห้อเดียวกับอันนี้ค่ะ ที่ทำเล็บคราวก่อนจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะ นี่ค่ะคราวนี้ทำเล็บไปแล้ว มาทำผมกันบ้างนะคะอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรา อ่ะมานั่งตรงนี้เลยค่ะ Oh my god เฮ้ยดูเป็นเหมือนผ้าริบบิ้นหรืออะไรสักอย่างนะคะอันนี้ให้ทายคืออะไรคะ มันคือที่ทำให้ผมมันเป็นเกลียวๆค่ะ
เออ ไมโครโฟน
นี่ค่ะคือตัวที่ทำให้ผมเป็นแหลกๆนะคะอ่ะนี่ไงเห็นเครื่องแบบนี้แล้วพอจะเดาออกไหมคะ อันนี้เขาก็มี marker ให้ด้วยนะคะเขาจะมีผมมาให้แบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบริบบิ้นนะคะ แล้วก็ให้เรามาเขียนลายเอาเองค่ะ ก็คือมันจะมีลายมาให้เราด้วย อันนี้ค่ะ แพ็คนี้เป็นแบบที่มีลายมาให้แล้วนะคะ ส่วนแพ็คนี้เป็นลายที่ให้เราเขียนเองก็คือเราจะเขียนเองได้นะคะ ก็คือแบบว่าใช้ marker เนี่ยค่ะ เขียนอย่างเช่นเป็นรูปหัวใจหรือพวกกระดาษหรือ
อ๋อ
อะไรก็ได้ตามใจเราแล้วเสร็จแล้วเราก็มาวางใส่เครื่องนี้ปิดใส่ถ่านกดปุ่มอย่างนี้แล้วมันก็จะออกมาเป็นไฟๆเป็นผมๆเลยค่ะ
Hair piece
Hair piece เหมือน hair ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นกล่องเสริมแบบว่าอันนี้มันหมดแล้วและตัวเครื่องยังมีอยู่แต่ว่าพวกโบหมดแล้ว marker แบบอยากเปลี่ยนสีบ้างหรือไอ้นี่มันแห้งไม่ทันอะไรแบบนี้ ก็ใช้กล่องนี้ค่ะ
อันนี้
ก็คือเราเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเทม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 เท
ใส่ถ่าน 2A สองก้อน
ม อุ้ยเปิดไม่ได้อ๋อได้แล้วค่ะขอโทษนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ เราเอาตัวที่มันเห็นไหมคะข้างๆ มันจะมีไอ้นี่มาให้เลยค่ะ แปะมาให้กับทุกๆอันเลยนะคะปลายอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนค่ะ ตรงให้มันเป็นโผล่รูข้างหลังเนี่ยไปใส่อย่างนี้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ต้องให้มันตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดไป ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะทำลายแบบว่าให้มันเป็นฝอยๆแบบนี้แต่ว่าห้ามดึงออกมากดปุ่มตรงนี้ข้างๆค่ะ
ไหนๆกดปุ่มเลยกดปุ่มเลย อ๋อ
ห้ามดึงระหว่างที่มันยังออกมาไม่เสร็จเด็ดขาดไม่งั้นพังเลยค่ะ
แบบใจร้อนหุยโชคดีนะชาไม่อยู่นะวันนี้
ใช่ค่ะไม่งั้น
ถ้านัชชาอยู่นะดึงแน่นอน
จ้า เป็นไฟไหมเป็นไฟไหม
ตรงนี้ออกค่ะฝั่งนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ นี่เลยของอีด้าสวยกว่า แล้วก็เอาคลิปอย่างนี้ค่ะมันหนีบค่ะ เลือกแบบนี้ถ้าเกิดอยากให้มันตรงก็ไม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสำหรับคนผมตรงก็ไม่ต้องทำอะไรเลย สมมติถ้าเกิดเป็นคนผมหยิกนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ไปทำเกลียว แต่ว่าเราเป็นคนผมตรงกันทั้งคู่ค่ะ เราก็แค่ติดกิ๊บไปอย่างนี้ค่ะสีเห็นไหมคะ หุยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ เดี๋ยวทีนี้เด็กจิ๋วจะลองเอาลายของเขาที่ เขาพิมพ์ลายมาแล้วดูบ้างนะคะ
เออน่าจะสวยกว่าโอเค
ค่ะน่าจะสวยกว่า ค่ะ ก็น่าจะสวยกว่านะคะ
ติดต่ำจังเลยอ่ะโอ้ยสวยนี่ไหนของเอด้า
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อเด็กเขาติดกันเองมานี่แม่ทำให้สวยๆอันนี้ มานี่
อันนี้คือพิมพ์ติดให้ค่ะค่ะ
พิมพ์ติดให้มาป้าทำให้ดีกว่านี่มันต้องซ่อนไปอย่างนี้
โหในจิ๋มยังเป็นก้อนๆอยู่เลยแคมุน
ใช่บอกว่า เขาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ทำให้สวยๆอ่ะหันทางนี้ลูก มันต้องขึ้นไปลึกๆหน่อย นี่ ก็สวยดีนะทำยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเหรออ่ะ
แค่เอาไปใส่เครื่องค่ะ
อันนี้รู้ไหมใครส่งมาให้
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
Kiddo Pacific นะคะขอบคุณ Kiddo Pacific มากค่ะถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้ตามพวก
ขอบคุณคิดโดแปซิฟิกมากเลยค่ะ ค่ะ
ห้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีขายอยู่นะคะ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
มียัง
ไม่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีตามแผนกของเล่นอะไรอย่างงี้
เซเว่นอีเลฟเว่น
ตามแผนกของเล่นอะไรอย่างงี้นะคะโอ้
ไอ้ด้านหันหลังนี่ยังไม่เห็นเลยลูก
นี่ของไอ้ด้านสวย
เออ
มันมีลายๆด้วยสวยดีนะคะถ้าโอเคค่ะงั้นก็
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย